จะเป็นยังไงถ้าหากหนอนขนมที่ดูน่ากินอยู่ๆมันกลับกลายเป็นปรสิตทำลายระบบภายในร่างกายของมนุษย์จนแหลกเหลวเน่าเฟะไม่มีชิ้นดีก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กระดิ่งกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ reaction แปลไทยต่อไปชายคนหนึ่งร่างกายค่อนข้างย่ำแย่ท่ามกลางเศษแก้วรอบๆถนนท้องฟ้าตรงหน้ามันดูเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นความเจ็บปวดมันทำให้ทุกอย่างช้าลงเสียงรถยนต์รอบข้างกำลังผ่านพ้นไปกลุ่มผู้คนมองดูรอบๆขณะที่รถบางส่วนกำลังบีบแตรผ่านไปมาสิงห์บิ๊กไบค์มองผ่านกระจกเห็นผู้คนที่กำลังโทรแจ้งเหตุอยู่อีกทั้งบางคนก็กำลังร้องไห้ตกใจบิ๊กไบค์ของชายหนุ่มล้มลงห่างไปประมาณสี่สิบฟุตมีรอยยางดำเป็นทางยาวโดยเสียงคร่ำครวญไบเกอร์ลุกขึ้นมานั่งแล้วส่ายหัวความคิดที่สับสนมึนงงมองไปรอบๆแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บบิ๊กไบค์ของเขาได้ไปชนรถคันหนึ่งที่ทางแยกผู้คนบริเวณนั้นต่างยืนประหม่าความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาพอจะให้ได้ เขาก้มลงดูนาฬิกาอย่างลนลานเวลาเที่ยงครึ่งมันมีไม่มากพอแล้วจึงรีบวิ่งไปที่บิ๊กไบค์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผู้คนบางส่วนพยายามจะห้ามแต่ก็ไม่อาจจะหยุดยั้งได้ไบเกอร์มีเวลาเพียงสามนาทีในการไปโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ใจกลางกรุงลอนดอนและตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางทางแยกสถานีเบเกอร์สตรีทยังพอไปต่อได้อยู่เตรียมสตาร์ทรถมองผ่านหลังช้าไม่ได้แล้วเพราะใครบางคนกำลังรอเขาอยู่ที่นั่นหากไม่ไปทุกอย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตคงต้องจบลงซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเด็กนักเรียนยืนเป็นวงกลมมองดูนกที่ตายด้วยความแปลกใจนี่คิดว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมไม่น่าจะรอดนะเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินไปหยิบกิ่งไม้เดินเข้าไปหานกเพื่อเขี่ยดูทุกคนในวงล้อมต่างตกตะลึงบ้างก็หัวเราะแต่แล้วคุณครูก็เดินเข้ามาให้ทุกคนแยกย้ายไปเรียนส่วนซากสัตว์ตัวนั้นให้ปล่อยทิ้งเอาไว้แต่ละวันที่ผ่านไปเด็กๆจะเดินไปที่ร่างของนกเพื่อศึกษาโครงสร้างของมันนกตัวนี้มันค่อยๆย่อยสลายลงไปจนร่างค่อยๆแบนลงสีเริ่มซีดมากขึ้นจากนั้นมันก็เริ่มบวมเนื้อส่วนต่างๆนูนออกมาอย่างน่าประหลาดจนมันพองตัวคล้ายๆกับบอลลูน แต่แล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆค่อยๆคืบคลานเข้ามาสีขาวตัวน้อยๆ สองสามตัวดิ้นไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันน่าขนลุกไปมากกว่านั้นคือ ในขณะที่เด็กชายมองลงไปที่ซากนกที่ตาย เขากลับพบกับบางสิ่งที่แปลกประหลาด สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในวิชาชีวะ มันคือหนอนสีแดง ดิ้นไปมา มันยั้วเยี้ยกลมกลืนกับตัวอื่นๆ และแล้วมันจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว เฮ้ยพวก คิดว่ามันคือตัวอะไรล่ะนะ มันดูคล้ายหนอน เด็กๆต่างคิดว่าก็แค่หนอนทั่วๆไป แต่เมื่อกลับมาดูจึงพบว่ามันตัวใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า มากกว่าหนอนตัวอื่นๆ ด้วยลำตัวที่โปร่งแสงเล็กน้อย สีแดงเชอร์รี่ และมีจุดขาวบนผิวหนัง ดูไม่เหมือนกับสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนเลย ซึ่งเมื่อดูดีๆกลับคล้ายกับขนมที่เด็กคนหนึ่งถืออยู่ หนอนอันหอมหวาน เด็กๆต่างจ้องมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น อันดับแรกมองไปที่ถุงขนมที่อยู่ในมือเพื่อน แล้วมองไปที่ตัวหนอนซึ่งค่อยๆกัดกินนกที่กำลังเน่าเปื่อยอยู่ จากที่มองเนี่ยมันเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย ต่างกันที่ตัวที่กินนกนั้นมันยังมีชีวิตอยู่ เด็กมักมีความอยากรู้อยากเห็นเสมอ เขาคิดอยู่ว่าถ้ากินขนมที่คล้ายกับหนอนมันจะดีไหม ในตอนแรกเขาเกือบจะไม่กล้ากิน แต่แล้วอีกเด็กอีกคนก็ได้ท้า ซึ่งเด็กผมน้ำตาลนั้นไม่อยากกลับไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดในสมัยเด็ก ซึ่งเคยเผลอกินหนอนเข้าไป แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนหนอนที่เคยเจอมา รสชาติอาจจะดีก็ได้ ชายผมทองบอกว่าหากกล้ากินหนอนเนี่ยเขาจะยอมจ่ายเงิน สองร้อยสิบสาม บาทให้ทันที เด็กๆรอบวงอ้าปากค้าง นั่นมันคือเงินจำนวนหลักร้อยเลยนะ แม้แต่ร้อยบาทบางคนเนี่ยยังมีไม่ถึงด้วยซ้ำ มันเนี่ยสามารถซื้อขนมได้มากมาย ทำให้เด็กชายนั้นกล้าที่จะเริ่มกินหนอนแดงตัวนั้นมากขึ้น หลังจากทั้งกลุ่มโต้เถียงกันทุกอย่างก็ได้ข้อสรุปดังนั้นขณะที่เด็กชายนอนอยู่บนเตียงจ้องมองเพดานและบ่นพึมพำ เขารู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เพื่อนๆได้ยั่วยุให้ทำในวันนี้ ตอนนี้ชายหนุ่มเริ่มปวดท้อง สิ่งที่กำลังจะเกิดคือ มันเหมือนมีอะไรกำลังคืบคลานอยู่ภายใน เด็กชายไม่สนใจ อาจจะเป็นแค่ความกังวลเท่านั้น เพราะมั่นใจว่าเคี้ยวจนแหลกละเอียดไปหมดแล้ว การนอนหลับในคืนนี้ของเขานั้นมันช่างทรมานฝันว่าตอนนั้นนอนอยู่บนพื้นที่โรงเรียน และเพื่อนๆเอาไม้มาแหย่ตน พร้อมกับผิวหนังที่ปกคลุมไปด้วยหนอน พวกมันคืบคลานไปทั่วทั้งดวงตา เด็กชายตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง มันสั่นสะท้านในซี่โครง และค่อนข้างที่จะทรมาน อะดรีนาลีนกำลังพุ่งพล่านอยู่ภายใน เหงื่อออกทั่วทั้งใบหน้า เขาร้องไห้หาแม่ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย และเช่นกัน การเป็นศัลยแพทย์คุณต้องยอมรับว่าการนอนเนี่ยอาจจะไม่เป็นเวลา จนแทบชินชากับชีวิตแบบนี้ไปเลยก็ว่าได้ ด้วยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี ศัลยแพทย์ผู้ไม่ต้องการแม้แต่กาแฟอีกต่อไป แพทย์ฝึกหัดได้ให้ข้อมูลบางส่วนแก่เขาในเคสคนไข้รายนี้ว่าเป็นอะไรและต้องทำอะไรต่อไป แพทย์ที่ติดตามเขาได้อ่านบันทึกด้วยน้ำเสียงที่สงบและเร่งรีบ พวกเขาไม่มีเวลามากนัก เพราะไม่รู้ว่าคนไข้จะทนได้อีกนานแค่ไหน ศัลยแพทย์มากประสบการณ์ถามว่าส่วนไหนที่ผิดปกติล่ะแพทย์หนุ่มดูบันทึกด้วยความสับสนเห็นได้ชัดว่าอาการเริ่มแย่ลงศัลยแพทย์หยุดอยู่อีกด้านหนึ่งของประตูเด็กคนนี้มีเชื้ออะไรในหัวใจงั้นเหรอทำไมมันดูเสื่อมเกินวัยมันไม่ใช่การติดเชื้ออะไรหรอกครับอันที่จริงมันคือหนอนแพทย์ยื่นแผ่นให้เขาศัลยแพทย์มากประสบการณ์รับมามองลงไปที่แผ่นเอ็กซเรย์ซึ่งก็พบจริงๆกับบางสิ่งที่เลวร้ายมากกว่านั้นภาพนี้ถูกถ่ายตอนที่เด็กชายเข้ารับการรักษาครั้งแรกครับจากนั้นแพทย์หนุ่มจึงส่งแผ่นเอ็กซเรย์รูปที่สองให้ไปและสิ่งนี้ถูกถ่ายในหนึ่งชั่วโมงต่อมาครับแทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือหัวใจของมนุษย์เพราะสิ่งที่คืบคลานไปมาทั้งหมดภายในนั้นมันคือหนอนไบเกอร์ฝ่าการจราจรไปตามถนนสายตาขวานมองไปทั่วทิศทางเขาอาจจะโดนหมายจับข้อหาขับเร็วเกินกำหนดแต่จิตใจเขาสั่งให้ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปมอเตอร์ไซค์แล่นเข้าโค้งหยุดอยู่ที่ประตูฉุกเฉินทีมรถพยาบาลที่อยู่ข้างหน้ากำลังพยายามช่วยหญิงชราออกจากรถแต่เขาต้องรีบจึงวิ่งเข้าไปในอาคารโดยทันทีเขาต้องใช้สมาธิอย่างมากในการวิ่งหาทางไปยังห้องผ่าตัดแต่ด้วยผลกระทบจากรถล้มก่อนหน้าทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นไปอีกวอร์ดหกวอร์ดเจ็ดวอร์ด เจ็ด เอ วอร์ด เจ็ด บี ไบเกอร์วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้รู้สึกว่าเริ่มหมดแรงลงเรื่อยๆไม่แม้แต่จะดูเวลาเขาต้องรีบหาเด็กชายคนสำคัญของตนให้เจอว่าอยู่ห้องไหนและแล้วก็เจอเพราะอยู่ตรงหน้าไม่กี่ฟุตเท่านั้นมีหมอรออยู่นอกประตูและเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงของเขาเสียงฝีเท้าไบเกอร์ถอดหมวกเพื่อมองดูให้ชัดเจนจากนั้นจึงเตรียมรับรู้ถึงความจริงที่กำลังจะเกิดเขาสายเกินไปหรือเปล่าหมอดูตกใจไม่ใช่เพราะไบเกอร์มาถึงแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นหมอไม่รู้จะพูดอะไรจึงขวักมือเรียกไบเกอร์แทนเพื่อให้ตามเข้าไปดูที่ห้องสังเกตการณ์ที่นั่นทั้งสองยืนมองผ่านกระจกที่เด็กชายตัวเล็กกำลังนอนอยู่ในห้องผ่าตัดมีบางอย่างลอยในอากาศมีใครได้กลิ่นน้ำตาลบ้างไหมครับเมื่อคุณเปิดถึงขนมหนอนน้ำตาลซองนี้ลองใช้เวลาดูมันสักหน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่ลองจับสัมผัสดูว่ามันขยับหรือเปล่าเพื่อป้องกันตัวจากเจ้าหนอนน้อยพวกนี้หากพ่อแม่ของเด็กหนุ่มได้รับรู้ว่าลูกชายของตนได้กินหนอนเข้าไปและหากเข้าใจว่ามันก็แค่ขนมหนอนหวานทั่วๆไปความอันตรายก็เพียงแต่เป็นเบาหวานแต่ถ้าหากมันไม่ใช่หนอนธรรมดาล่ะและสิ่งนี้มันคือ scp แปดสามเก้า ซึ่งทางองค์กรนั้นเรียกมันว่าหนอนหวานชวนหลอนมันคือสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายผิวหนังไม่เพียงแต่คล้ายกับหนอนขนมแล้วเท่านั้นแต่ทั้งตัวของมันตกแต่งไปด้วยกลิ่นของน้ำตาลเพื่อหลอกล่ออีกด้วยซึ่งสิ่งนี้มันมักจะมีอยู่ทั่วไปตามร้านขนมแถมยังระบุด้วยว่าคือรสอะไร แม้ว่าต้นกำเนิดของหนอนเหล่านี้ยังไม่สามารถระบุที่มาได้ แต่ก็มีกรณีเกิดขึ้นมากมายในฝั่งอเมริกาและตะวันตก ซึ่งส่วนใหญ่ผู้คนแถบนี้มักจะนิยมกินกันเป็นพิเศษ ดูเหมือนว่าจะมีความคล้ายคลึงกันระหว่างอาหารที่มีน้ำตาลสูง และตัวของ scp แปดสามเก้า ถึงยังไงทั้งสองอย่างก็ยากที่จะแยกกันอยู่ดีว่าอันไหนกินได้และไม่ได้แม้มันจะคล้ายขนมแต่ก็ยังสามารถมีชีวิตรอดได้จนถึงทุกวันนี้ scp หมายเลขนี้กินสารอินทรีย์ที่ย่อยได้เป็นหลัก และสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารเช่นพืช อย่างไรก็ตามเมื่อถูกกลืนเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ scp แปดสามเก้า จะพุ่งตรงไปยังอวัยวะและโพรงต่างๆ อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับว่าหนอนหวานที่กินนั้นมันสีอะไร เช่นหากเป็นสีแดงมันจะบุกเข้าไปทำลายที่ขั้วหัวใจและกัดกินทุกสิ่งภายในนั้น ขณะที่สีน้ำเงินจะกัดกินระบบไตของเหยื่อแทนนั่นเอง ซึ่งการกระทำของมันจะทำให้ระบบภายในเกิดการรวนขั้นร้ายแรง และแทนที่อวัยวะที่มันได้กลืนกินเข้าไปเป็นที่อยู่อาศัย ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งทดแทนที่สมบูรณ์ สุดท้ายจึงเกิดผลเสียต่อเหยื่อจนถึงขั้นอาการโคม่า อย่างเช่น scp แปดสามเก้า สาม หนอนเขียวแอปเปิลมันจะเข้าไปทำลายจอประสาทตาจนทำให้เกิดสีเขียวทั่วอาณาบริเวณภายในนั้น ส่งผลทำให้ทุกอย่างมีสีที่ผิดเพี้ยน ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวปะปนอยู่ อาสาสมัครบางส่วนได้รายงานว่าเห็นหนอนคืบคลานยั้วเยี้ยเต็มไปหมด ยังดีที่ว่า scp แปดสามเก้า นั้นผสมพันธุ์โดยอาศัยเพศ นั่นแปลว่าแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีคู่เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป ทำให้การกักกันการแพร่กระจายของมันนั้นเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นตัวอย่างใดๆที่องค์กรจับได้จะถูกส่งไปยังไซต์จัดเก็บ แปดสามเก้า หนึ่ง ที่ซึ่งถูกเก็บไว้ในเรือนกระจก และให้อาหารพืชอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวัน ควรเฝ้าระวังการผสมพันธุ์ของพวกมันอย่างเคร่งครัด เพื่อกันการแพร่กระจาย อีกทั้งการวิจัยควรทำเมื่อจำเป็นเท่านั้น ผู้ที่ติดเชื้อ scp แปดสามเก้า สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงได้ โดยมีภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพเล็กน้อยเท่านั้น หากมีอาการแปลกประหลาดที่รุนแรง ควรเข้ารับการตรวจรักษาอย่างสม่ำเสมอ จบการบันทึกเทป ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อไป เพียงกดไลค์กดแชร์และสามารถสมัครสมาชิกกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผม zapjack ch ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย